สวัสดีครับชาวไซด์ก้อยทุกท่านนะครับกลับมาเจอผมตรงนี้เหมือนเดิมกับการวิเคราะห์ฟุตบอลเนื้อเน้นๆวันละ3คู่เราเจอกันตรงนี้ทุกวันนะครับแล้วก็เหมือนเดิมครับตรงนี้ต้องขอบคุณสำหรับ พักยก77ด้วยนะฮะขอบคุณที่ทำให้เราได้มาเจอกันทุกวันแบบนี้นะครับวันที่3คู่นี้จะมาจาก2ประเทศนะครับตัวคู่แรกไปดูที่ซุปเปอร์ลีกาเดนมาร์กกันก่อนในเวลาเที่ยงคืนตรงนะครับไปดูนอตเยอรมันกับทีมอันดับ5วันนี้จะเปิดบ้านเจอทางอาร์ฮุสทีมอันดับ6ครับโดยคู่ที่เจอกันมาเกมล่าสุดเนี่ยเป็นอาร์ฮุสชนะ 2-0 นะครับไปดูกันที่5เกมหลังสุดของทั้ง2ทีมกันนะครับนอตเยอรมันชนะ1เสมอ2แพ้2ครับเกมล่าสุดเสมอบรอนบี้มา 2-2 ครับส่วนทางอาร์ฮุสเนี่ยหนักเลยนะฮะแพ้5เกมรวดเลยนะครับเกมล่าสุดแพ้เรนเดอร์สมา 3-1 ครับไปดูกันที่ตัวผู้เล่นที่คาดว่าน่าจะลงสนามกันในวันนี้นะครับนอตเยอรมันในวันนี้เกมรุกจะมีทางเบนจามินไนเกรนกับทางเลวี่เนเน่นะส่วนทางอาร์ฮุสเนี่ยจะมีทางนิโคไลโพเซนตรงกลางครับและหน้าเป้าจะเป็นทางแพทริกมอร์เตนเซนนะครับก็ต้องบอกว่านอตเยอรมันฟอร์มตกอย่างหนักนะครับ8เกมหลังสุดชนะได้แค่2เกมแต่ว่าวันนี้เล่นในบ้านนะครับต้องมาเจอกับอาร์ฮุสที่ต้องบอกว่าแย่กว่านะครับ8เกม หลังเนี่ยชนะแค่เกมเดียวนะครับผลงานดูไม่ได้เลยเพราะฉะนั้นภาพรวมยังไงก็ดูดีกว่ากับนอตเยอรมันเล่นในบ้านด้วยน่าจะดีพอจะเชิญได้เอาชนะอาร์ฮุสได้1-0ครับ คู่ที่2ไปที่พรีเมียร์ลีกอังกฤษกันในเวลา 1:30 นะครับไปดูแอสตันวิลล่าครับทีมอันดับ6วันนี้จะเปิดบ้านเจอทางสเปอร์ทีมอันดับ17นะฮะโดยคู่ที่เจอกันมาเกมล่าสุดเป็นวิลล่าชนะ 2-1 ไปดูกันที่5เกมหลังสุดของทั้ง2ทีมกันนะครับ วิลล่าเนี่ยชนะ3แพ้2ครับเกมล่าสุดเราชนะบอร์นมัธมา 1-0 ครับส่วนทางสเปอร์ชนะ2เสมอ1แพ้2ครับเกมล่าสุดแพ้คริสตัลพาเลซมา 2-0 ครับไปดูที่ตัวผู้เล่นที่คาดว่าน่าจะลงสนามมาในวันนี้นะครับวิลล่าที่ตรงกลางมีจอห์นแม็กกินส์แหละนะฮะหน้าเป้าก็เป็นทางโอลีวัตกินเจ้าเก่านะฮะส่วนทางสเปอร์เนี่ยจะมีปาเป้ซาตรงกลางครับแล้วหน้าเป้าวันนี้น่าจะเป็นทางมาติสเตลครับก็ต้องบอกว่าวิลล่าพอตกรอบจากเกมยุโรปไปก็กลับมาโฟกัสในลีกได้ดีนะฮะพวกเขายังมีลุ้นในโควต้ายุโรปในถ้วยใหญ่เลยด้วยซ้ำไปวันนี้เล่นในบ้านเจอสเปอร์ที่ในลีกปล่อยจอยไม่เอาแล้วนะฮะชั่วโมงนี้บอกเลยว่าสู้ยากครับจะสู้กับวิลล่าในบ้านและในลีกนะฮะเพราะฉะนั้นผมมองว่าวิลล่ามีดีพอจะเปิดบ้านถล่มเอาชนะสเปอร์ได้เลย4-1ครับ คู่ท้ายพรีเมียร์ลีกเหมือนกันนะครับเวลา 2:15 ครับดูเชลซีครับทีมอันดับ5วันนี้จะเปิดบ้านเจอทางแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดทีมอันดับ16นะฮะโดยคู่นี้เจอกันมาเกมล่าสุดเสมอกัน1-1นะครับไปดูกันที่5เกมหลังสุดของทั้ง2ทีมกันครับเชลซีเนี่ยชนะ4แพ้1ครับมาแพ้เกมล่าสุดเนี่ยนะฮะแพ้นิวคาสเซิล 2-0 ครับส่วนทาง แมนยูเนี่ยชนะ2เสมอ1แพ้2ครับเกมล่าสุดก็แพ้เวสต์แฮมคาบ้านเลย 2-0 นะฮะไปดูที่ตัวผู้เล่นที่คาดว่าน่าจะลงสนามมาในวันนี้นะครับเชลซีตรงกลางเอนโซเฟอร์นันเดสครับแล้วหน้าเป้าจะเป็นทางเปโดรเนโต้นะฮะส่วนทางแมนยูเนี่ยจะมีคอบบี้ไบนูครับตรงกลางครับโดยหน้าเป้าก็เจ้าประจำครับราสมุสฮอยลุนครับก็ต้องบอกว่าเชลซีดูดีกว่าชัดเจนนะครับในช่วงหลังๆนะครับแถมต้องการ3แต้มเต็มเพื่อลุ้นโควต้ายูฟ่าแชมเปี้ยนส์ลีกนะฮะเล่นในบ้านด้วยต้องเจอยูไนเต็ดที่ นิ่งในลีกมาพักใหญ่ๆแล้วนะฮะพอเล่นดีในบอลยุโรปเนี่ยแล้วก็จิตใจเนี่ยผมมองว่าลอยไปอยู่ในยูโรป้ารอบชิงหมดแล้วนะเพราะฉะนั้นผมมองว่าแรงจูงใจเชลซีสูงกว่า แล้วน่าจะดีพอจะเปิดบ้านเอาชนะแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดได้2-0ครับ สรุปทั้งหมดของผมในวันนี้นะครับคู่แรกที่ซุปเปอร์ลีกาเดนมาร์กนะครับนอร์ทเยลันครับจะเปิดบ้านเอาชนะอาฮุส 1-0 ครับคู่ที่2ที่พรีเมียร์ลีกอังกฤษแอสตันวิลล่าครับจะเปิดบ้านถล่มเอาชนะสเปอร์ 4-1 และคู่สุดท้ายครับเชลซีครับลุ้นโควต้าแชมเปี้ยนลีกนะฮะจะเปิดบ้านเอาชนะแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดที่ปล่อยจอยในลีกไปเรียบร้อย 2-0 ครับแล้วก็อย่าลืมกันนะครับ support กันเป็นกำลังใจให้กันอย่าลืมกด subscribe กดไลค์กดแชร์พวกเราไซก้อยด้วยนะครับวันนี้หมดหน้าที่สำหรับผมแล้วขอบคุณทุกคนสำหรับการติดตามครับดูฟุตบอลให้สนุกขอให้ทุกคนโชคดีแล้วพรุ่งนี้มาเจอกันใหม่วันนี้ผมไปก่อนสวัสดีครับ